อัวเป็นคงสนุกเรื่องความทุกข์ว่าที่บ่อเตียงกัง ผู้หญิงขาลำขาลังว่าที่บ่อเตียงกังหาไม่ลีลี อัวเห็นอีแม่สาวน้อยสวยนิดหน่อยตากลมผมลำอัวจึงเลยเข้าไปถามมีเป็นหมอลำอยู่คณะสี่นวง อัวคงชอบหมอลำชอบแม่งามคำว่าที่ลำให้รู้ผิดถูกว่าก็ไม่รู้หรือไม่รู้หรือก็ต้องฟังมวยโอ้ยลือคือที่ก่อลืออายอ้วอ้วอายลือลือเสียอ้วอ้วเสียลือเล อ้วอายลือเจกนั่งบ่อเตียงกังว่าที่บ่อรักใคร อ้วรักลืออามวยรักลือรวยที่หัวจิกหัวใจรักไปรักไปไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมรักไป ลือรักใครหัวใจหัวไม่หวังเก่งเป่งนักเลงนักเลงอัวก็บวยเกียอัวก็อัวก็บวยเกีย
นี่นี่นี่หรือร้องอะไรแบบนั้นเขาฟังไม่รู้เรื่องหรอกรู้หรือเปล่าผู้หญิงคนนั้นเป็นนางเอกหมอลำนะ
ฮะอีเปงนางเอกโหมลำเหรอเรียกอีเปงโหมลำเหลี่ยมหรือโหมลำโกนอ่ะ
ไม่รู้หมอลำเรื่องหรือหมอลำกลอนนะว่าไม่รู้หรืออยากรู้ถามเองสิ
ไล่ว่าถามเองก็ไล่อะ มวยโอ้ยลือสิคือตีกอลือจอจอเบิ้งจักหน่อย คุยกับว่านิดหน่อยคุยเลี้ยวก็ยังลึง ว่าแล้วยกอย่างยังสิยกข้อยกขา ยกสองขาสิลีกว่าขาเลี้ยวสิยางเหลืองซึ่งฟอง เอาลูกฟองแบบนี้สิฟองแบบไหลำลำแบบนี้สิลำแบบโนลายกแข้งยกขารำท่าแต่จิ๋วยักคิ้วหลิวตา
เอาอีกแล้วหรือพูดอะไรอย่างนั้นยกสองขาดีกว่าขาเดียวนะหมายความว่าไงอ่ะ
หรือไม่รู้อ่ะการบริหารร่างกายยกขาเลี้ยวไล่กล้ามหน้าขายกสองขาไล่กล้ามหน้าท้องนี่เป็นท่าการบริหารร่างกายหรือไม่รู้เตรียมจอนะ
อ๋อแล้วผู้หญิงเขาไม่พูดกับหรือจะยังไง
ไม่พูดก็ไม่เป็นไรหรือไม่ต้องยุ่งนาอัวช่วยตัวของอัวเองได้ อัวถามหรือก็ไม่พูดจาอัวคุยหรือก็ไม่หังมาหรือสวยสง่าเหมือนกับไส้สีจีบใครหรือก็ไม่เฮงลีรักใครหรือก็ไม่เฮงลี หญิงมีมากมายจาโป้เสียงจาโป้ว่าไม่คุยโตอวดโชผู้ไล อัวถามหรือก็ไม่สนใจ อัวคุยหรือก็ไม่เห็นใจไม่เป็นไรอัวก็ไม่งองง